คุณอาจเคยได้ยินว่าผู้ชายเจ้าชู้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ในสายตาพระพุทธเจ้า สิ่งที่เรียกว่าธรรมดานั้น อาจกำลังพาใจเราไปสู่การเวียนว่ายที่ไม่มีวันจบ วันนี้เราจะย้อนดูคำตอบของพระพุทธเจ้า ที่ไม่ใช่แค่ผิดหรือไม่ผิด แต่เป็นคำตอบที่เปิดโลกถึงความทุกข์ที่แฝงอยู่ในความรักที่มากเกินไป มีเมียน้อยผิดศีลไหม พุทธศาสนาเริ่มต้นที่เจตนา ในพระวินัยปิฎกมหาวรรคได้ระบุศีลข้อ 3 ไว้ชัดเจนว่า กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ซึ่งหมายถึงการล่วงละเมิดในสิ่งที่ผู้อื่นหวงแหน ไม่ใช่แค่การมีเพศสัมพันธ์ แต่รวมถึงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาหรือสามีผู้อื่น แม้ไม่ใช่ฝ่ายเริ่มต้นก็ตาม หากรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่ยังคงกระทำถือว่าผิดศีลโดยเจตนาศีลข้อ 3 ไม่ใช่แค่ห้ามแย่ง แต่ห้ามละโมบ ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตมีคำสอนว่า บุคคลใดไม่พอใจในภรรยาของตน มักเที่ยวมองหาสตรีผู้อื่น เขาย่อมตกอยู่ในบ่วงแห่งตัณหา แม้จะครองทรัพย์ก็ไร้สุข นี่ชี้ให้เห็นว่า แม้ไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศจริง หากใจใฝ่หาหรือเฝ้าแอบคิด ก็ถือเป็นบ่วงกรรม ที่จะก่อให้เกิดกิเลส พาให้ใจวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน และเกิดการผิดศีลได้ในอนาคต ถ้าเช่นนั้น พระราชาที่มีเมียหลายคนผิดไหม ยกตัวอย่างจากพระเจ้าพิมพิสาร ผู้มีพระมเหสีหลักคือพระนางเวเทหิ แต่ก็มีนางสนมมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของกษัตริย์ในยุคพุทธกาล เพราะสังคมโบราณนั้นมีโครงสร้างแบบพหุภรรยาเป็นระบบทั่วไป พระพุทธเจ้าจึงไม่เน้นตำหนิสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตปกติของผู้คนในยุคนั้น แต่จะเน้นแสดงทุกข์และให้เห็นปัญญาในการลดละกิเลสจากกาม พระพุทธเจ้าตรัสถึงกามไว้ว่าอย่างไร ในขุททกนิกายธรรมปัฏฐกถา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในวรรคกามว่า กามทั้งหลายมีรสหวานในเบื้องต้น แต่มีภัยในเบื้องปลาย เปรียบเหมือนของมีคมที่ทาด้วยน้ำผึ้งแสดงว่าแม้กามจะหวาน แต่เป็นสิ่งที่มีโทษ พระองค์ไม่ใช่แค่ห้ามอย่างตื้นๆ แต่เปิดเผยธรรมชาติของกาม ที่เป็นเครื่องล่อใจให้เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ มีคู่เดียวอย่างไรไม่ทุกข์ สำรวมอินทรีย์ ฝึกละสายตาไม่สอดสาย หยุดใจที่จิตตนเอง ใช้ศีลข้อ 3 เป็นแนวทาง ไม่ใช่กรอบบังคับ ศีลคือเครื่องป้องกันทุกข์ เข้าใจธรรมชาติของกิเลส ไม่ต่อต้าน แต่ดูด้วยปัญญา สรุปมีเมียน้อยผิดไหม ผิดถ้าเจตนาละเมิดศีล ผิดถ้ากระทำให้ผู้อื่นทุกข์ ผิดถ้าตนเองยังจมอยู่ในตัณหา แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เข้าใจทุกข์ ไม่ใช่แค่ตัดสินผิด ดังนั้นถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วอยากเปลี่ยนแปลง การเริ่มด้วยการเข้าใจธรรมชาติของจิต และยอมรับตนเองคือก้าวแรกของเสรีภาพที่แท้จริง เคยสงสัยไหม ทำไมพระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิพระราชาที่มีเมียเป็นร้อยเป็นพัน พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรู หรือแม้แต่พระเจ้าอโศก ผู้ใกล้ชิดพระธรรม ต่างก็มีภรรยามากมาย แต่พระองค์ตรัสสอนเรื่องศีลข้อ3อย่างเด็ดขาด แปลว่าผู้หญิงน้อยหลายใจผิดมากกว่าผู้ชายหรือ วันนี้เราจะเปิดโลกของความเข้าใจใหม่ที่ลึกกว่าคำว่าผิดไม่ผิด แต่คือเหตุปัจจัยกรรมวัฏฏะ โครงสร้างสังคมในยุคพุทธกาลพหุภรรยาเท่ากับปกติ ในยุคพุทธกาลการมีสนมนับร้อยนับพันเป็นค่านิยมของราชวงศ์เนื่องจากเหตุผลต่อไปนี้ การสร้างพันธมิตรระหว่างแคว้น การสืบสกุลตามหลักกษัตริย์ ระบบชายเป็นใหญ่แพทริอาคีบางครั้งเพื่อยกฐานะให้ผู้หญิงในวรรณะต่ำ ตัวอย่างเช่น พระเจ้าพิมพิสารมีพระนางเวเทหิเป็นมเหสีเอกและมีสนมจำนวนมาก พระเจ้าอชาตศัตรูแม้ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันตอนปลายชีวิตแต่ไม่ได้ละการมีสนม พระเจ้าอโศกเคยมีเมียมากมายในช่วงต้นชีวิตก่อนหันหน้าเข้าหาธรรมะและกลายเป็นธรรมราชา พระพุทธเจ้าไม่เคยกล่าวโทษบุคคลใดในอดีตแต่แสดงเหตุและผลของกรรมในปัจจุบัน อรรถกถาอธิบายว่าอย่างไร ในอรรถกถาขุททุกนิกายธรรมบทธรรมปดัตถกถากล่าวถึงการแสดงธรรมตามภูมิโดยพระพุทธเจ้าจะไม่ตำหนิใครตรงๆหากผู้นั้นยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนแต่จะใช้ธรรมะเป็นกระจกสะท้อนเพื่อให้เขาเห็นทุกข์ด้วยตนเองพุทโธไม่ด่าว่าใครแต่ทำให้เขาเห็นตัวเองชัดจนเขาไม่อยากด่าว่าตัวเองอีก พระองค์สอนอย่างไรกับกษัตริย์ที่มีเมียมาก เราพบกรณีพระเจ้าพิมพิสารเข้าหาพระพุทธเจ้าหลังแต่งงานไม่นานพระองค์ไม่ได้กล่าวอะไรเกี่ยวกับภรรยาแต่ตรัสสอนว่า โอรสของกษัตริย์ควรฝึกตนเช่นนักรบไม่ใช่เพียงหลงในเรือนของตนพระไตรปิฎกเล่ม15พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมานิกาย สื่อความว่าแม้จะมีภรรยาอยู่มากแต่สิ่งที่ทำให้ใจติดอยู่คือความหลงไม่ใช่จำนวนพระองค์จึงเน้นที่การปลดความยึดมั่นไม่ใช่ตำหนิการครองเรือน แต่ผู้ชายยุคนี้จะเอาแบบกษัตริย์ได้ไหม นี่คือจุดที่พุทธธรรมต้องแยกจากวัฒนธรรม กษัตริย์มีหน้าที่ดูแลประชาชนมเหสีเป็นตัวแทนแคว้นไม่ใช่แค่เรื่องตัณหา การมีภรรยาหลายคนของพระราชาเป็นหน้าที่ทางสังคม ต่างจากชายปุถุชนในปัจจุบันที่อาจมีภรรยาน้อยเพราะตัณหาล้วน ดังนั้นไม่ควรเอากษัตริย์มาอ้างเพื่อทำผิดศีลข้อ 3 เพราะในทางกรรมแล้ว ตัณหาย่อมเป็นบ่อเกิดของทุกข์ พระพุทธเจ้ามองความสัมพันธ์ชายหญิงอย่างไร ในพระไตรปิฎกเล่ม 23 อังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสถึงความทุกข์ของสามีภรรยาที่ไม่รักษาศีลว่า ผู้ประพฤติผิดในกามย่อมเร่าร้อนในใจ ถูกไฟแห่งความลับ ความกลัวและความผิดเผาผลาญ ท่านไม่ได้ห้ามความรัก แต่เตือนว่าหากรักโดยไม่มีปัญญาจะกลายเป็นไฟ แล้วถ้าเรากำลังมีภรรยาน้อยอยู่จะทำอย่างไร ไม่มีใครหลุดพ้นจากกรรมได้ แต่ทุกคนเริ่มต้นปล่อยวางจากความยึดได้ทันที แนวทางปฏิบัติ 1. หยุดโกหกตนเอง ยอมรับว่าเกิดจากตัณหาไม่ใช่บุญ 2. ตั้งใจรักษาศีลข้อ 3 แม้ไม่ทำได้ทันทีก็ฝึกฝืนใจ 3. เจริญเมตตาภาวนาละความเห็นแก่ตัวด้วยการแผ่เมตตาให้คู่ชีวิตทุกคน 4. แสวงหาความจริงไม่ใช่ความเร้าใจ ฟังธรรม อ่านธรรมะเพื่อถอนความยึด 5. ธรรมะไม่เคยตัดสินแต่เตือนด้วยแสง ธรรมะคือแสงที่ส่องเห็นผลของการกระทำ พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่ามีเมียหลายคนเป็นบาปโดยอัตโนมัติ แต่ท่านตรัสว่าจิตที่ยึดในกามย่อมติดในวัฏฏะ ต่อไปนี้บางคนมีเมียมากแต่ไม่หลง บางคนมีแค่หนึ่งแต่ยึดมั่นมากกว่าร้อย ไม่มีธรรมะข้อใดที่จะเอามาใช้กลบความผิดได้ เพราะธรรมะไม่ใช่เครื่องกลบเกลื่อน แต่เป็นกระจกใสที่ส่องเห็นตัณหาในใจเรา ถ้าเรากล้าดูแม้แผลใจก็จะเริ่มหาย มีคนบอกว่า ฉันเป็นเมียน้อย แต่เขาก็รักฉันมากกว่าภรรยาหลวงนะ หรือบางคนบอก เขาอยู่กับฉันด้วยความสมัครใจ ฉันไม่ได้แย่งใครมา แต่คำถามคือ กรรมฟังความสมัครใจไหม หรือทุกสิ่งที่ใจยินดีในความผิด ยิ่งผูกมัดแน่นเข้าไปทุกวัน วันนี้เราจะเปิดบันทึกอรรถกถาที่บอกชัดว่า ภรรยาน้อยไม่ได้รับกรรมครึ่งเดียว แต่กลับแบกบ่วงซ้อนในบ่วงที่ใครไม่เคยรู้ พระไตรปิฎกพูดถึงหญิงอื่นว่าอย่างไร ในพระไตรปิฎกเล่ม 21 อังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า ผู้ชายไปคบหญิงที่ผู้อื่นหวงแหน ชื่อว่าไปสู่ทางแห่งอบาย แต่ท่านยังกล่าวต่อว่า หญิงใดรู้ว่าเขามีภรรยาแต่ยังไปคบหา ชื่อว่าเป็นผู้ทำลายเรือนผู้อื่น นี่คือกรณีของหญิงที่ไม่ได้ถูกหลอก แต่สมัครใจร่วมผิด แม้ไม่ได้ลักลอบแย่งแบบรุนแรง แต่ใจที่ยินดีในความทุกข์ของผู้อื่น คือตัวกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอกุศลกรรมหนัก ตัวอย่างจากอรรถกถาภรรยาน้อยที่กลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์นรก ในอรรถกถาธรรมพดัตถกถาเรื่องมารดาเลี้ยงกับภรรยาหลวง มีหญิงคนหนึ่งได้เป็นภรรยาน้อยของชายผู้มีภรรยาอยู่ก่อนแล้ว เธอไม่เพียงไม่สำนึก แต่ยังลบหลู่ดูหมิ่นภรรยาหลวงว่าแก่ไร้เสน่ห์ทำให้เกิดอกุศลเจตนา เป็นเหตุให้เธอตายแล้วไปเกิดในโลกาณตนรก และในชาติถัดมากลับมาเกิดเป็นหญิงชราอัปลักษณ์ ไม่มีใครรัก ไม่มีคู่ชีวิต เจ็บป่วยเรื้อรัง และโดนดูถูกจากคนรอบข้างตลอดชีวิต กรรมไม่ดูเพียงการกระทำ แต่มองเจตนา plus ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้อื่น ถ้าหญิงใดมีใจร่วมผิด ร่วมทำลายเรือนใคร ย่อมผูกกรรมไว้กับตนเองทั้งสิ้น กรรมของคนที่ทำให้บ้านแตกมีผลอะไรในภายหน้า พระอาจารย์สมภพได้แสดงธรรมว่า หากบุคคลหนึ่งบุกรุกบ้านของผู้อื่น โดยรู้ว่ามีเจ้าของ ไม่ใช่แค่ผิดศีล แต่คือทำลายครอบครัว ทำลายศรัทธา ทำลายศีลธรรมของสังคม ผลของกรรมนี้มักส่งผลเป็นความโดดเดี่ยวทางใจในชาติหน้า ได้คู่ครองที่นอกใจ เจอความรักที่ขมขื่น หรือรักใครก็ไม่สมหวัง ถ้าใจเรายังรักเขาอยู่ เราจะถอนตัวจากบ่วงกรรมได้อย่างไร ธรรมะไม่ได้มีไว้ตัดสิน แต่มีไว้เป็นแสงให้คนกล้าเดินออก อย่าใช้คำว่า แต่เขารักฉันมาบังใจที่รู้ว่าตัวเองผิด เพราะความรักที่ไปพาดไว้บนความทุกข์ของผู้อื่น จะกลายเป็นน้ำหนักที่จิตเราต้องแบกข้ามภพ แนวทางถอนบ่วง 1. สารภาพกับใจว่าสิ่งนี้ผิดแม้เขาดีแค่ไหนก็ตาม 2. ค่อยๆถอนความผูกพันด้วยสติและเมตตาต่อตนเอง 3. เจริญเมตตาให้คู่หลวงเพื่อคลี่คลายใจตนให้เบา 4. อุทิศบุญขอขมาเจ้ากรรมนายเวรและภรรยาหลวง 5. ปวารณาตนว่าจะไม่ล่วงผิดในกามอีกแม้ในความคิด หญิงใดเคยแย่งคนรักของใครมาแล้วควรทำอย่างไร กรณีที่รู้ตัวแล้วว่าเคยผิดต้องหาทางปลดล็อกกรรม โดยพระอาจารย์หลายท่านแนะนำทางออกไว้เช่น วิธีการสำนึกและขอขมากรรม ตั้งน้ำ1ขวด จุดธูป5ดอกกลางแจ้ง กล่าวคำขอขมาด้วยใจจริงว่าข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อสตรีผู้ใดที่ข้าพเจ้าเคยแย่งคู่ชีวิตหรือทำให้บ้านเขาแตก ด้วยความรู้หรือไม่รู้ ด้วยความตั้งใจหรือประมาท ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะว่าจะไม่ล่วงศีลข้อ3อีกต่อไป ขอให้กรรมหนักเบาลง กรรมเบาให้หมดไปด้วยสำนึกและปฏิบัติบูชา จากนั้นอุทิศบุญไปให้ด้วยใจสงบทำทุกวันจนใจคลายจากบ่วง ธรรมะส่องใจ รักแท้ไม่ใช่รักที่ได้ครองกรอง ในเขิดทุกขนิกายสุตตานิบาตพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดรักด้วยกิเลสเขาย่อมครอบครอง ผู้ใดรักด้วยปัญญาเขาย่อมปล่อยวาง จงถามใจตนเองว่าที่อยู่กับเขาเพราะรักหรือเพราะหลง ถ้าเพราะหลงเมื่อใดที่เขาจากไป คุณจะเหลือแต่ความว่างเปล่า แต่ถ้าคุณรักด้วยเมตตา แม้ปล่อยเขาไปก็ยังเหลือความเบาสบายในจิต ภรรยาน้อยกับกรรมที่ไม่มีใครพูด คนที่แย่งความรักของใครไป อาจรู้สึกดีเพียงชั่วคราว แต่จิตจะตกอยู่ในความกลัว การจับผิด ความอ้างว้าง และความรู้สึกผิดที่ลึกขึ้นทุกวัน แม้คนอื่นไม่เห็น กรรมก็เห็น และสิ่งที่เจ็บที่สุดในวัฏฏะสงสาร คือการต้องรักใครซ้ำๆ โดยที่เขาไม่เคยรักเราจริงเลย คุณเคยรักใครจนยอมทุกอย่างไหม เคยรักใครจนยอมเป็นแค่คนที่เขาโทรหาเวลาเหงาไหม หรือเคยรักใครจนลืมตัวเอง ลืมศีลธรรม ลืมบุญกรรมไปหมด ถ้าใช่ คุณไม่ได้รักหรอก คุณแค่หลง วันนี้เราจะมาแยกความรักออกจากกิเลสให้ชัด เพื่อให้หัวใจของคุณรักได้โดยไม่ตกเป็นทาสของใครอีก ความรักในพุทธศาสนาเท่ากับเมตตาบวกปัญญา พระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามความรัก ในพระไตรปิฎกเล่ม 19 ขุททกนิกายชาดก มีเรื่องของสัตว์โลกหลายชีวิตที่รักกันอย่างบริสุทธิ์ ตัวอย่างเช่น กวางทองกับภรรยาในป่าหิมพานต์รักกันอย่างจริงใจ ช่วยเหลือกันโดยไม่แย่งชิงหรือเบียดเบียน เมื่อภรรยาเจ็บป่วย กวางทองเฝ้าดูแลด้วยความซื่อสัตย์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความรักเช่นนี้เป็นความเมตตา ไม่ใช่กามราคะ ปราดรักแท้ในสายพระพุทธเจ้า คือความปรารถนาดีที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ใช่รักที่ต้องครอบครอง ไม่ใช่รักเพื่อสนองอัตตา หลงคือความรักที่ผูกใจด้วยกิเลส ในพระไตรปิฎกเล่ม 23 อังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนหลงรักคือคนที่รักโดยไม่เห็นทุกข์ เห็นแต่ความหวานในเบื้องต้น แต่ไม่เห็นภัยในเบื้องปลาย ความหลงเท่ากับอุปทาน คือความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง และคิดว่าจะอยู่กับเราไปตลอด เมื่อความเปลี่ยนแปลงมาถึง จิตจะเจ็บกว่าคนที่แค่รักแต่ไม่ยึด ตัวอย่างความรักที่เป็นธรรมในชีวิตคฤหัสถ์พระพุทธเจ้าตรัสถึงสามีภรรยาที่ปฏิบัติธรรมร่วมกันว่า ผู้ใดรักกันด้วยศรัทธา ร่วมกันเจริญศีล ให้ทานฟังธรรมสวดมนต์ แม้ตายจากกันก็มีโอกาสกลับมาอยู่ร่วมกันอีกในชาติหน้า เพราะจิตที่ผูกกันด้วยบุญไม่ใช่กิเลส ปราดความรักที่เกิดจากศรัทธา ศีล ปัญญา จะพาให้จิตเบาสบาย ต่างจากรักที่ผูกด้วยตัณหา หึงหวง การเอาชนะ ซึ่งพาให้เจ็บเสมอ ความรักที่มาจากความขาดมักลงเอยด้วยความทุกข์ ถ้ารักเขาเพราะเหงา คุณไม่ได้รักเขา แต่แค่ใช้เขากลบความว่างในใจ ถ้ารักเขาเพราะเขาเติมเต็ม นั่นไม่ใช่รัก แต่คือการเสพ ถ้ารักเขาเพราะเขาเป็นของเรา นั่นไม่ใช่รัก แต่คือความยึดมั่น ในธรรมบทพระองค์ตรัสไว้ว่า ไม่มีความยึดใดที่สร้างความทุกข์ได้เท่าความยึดในความรัก ไม่มีไฟใดร้อนแรงเท่าไฟแห่งราคะ เราจึงควรรู้ว่ารักได้แต่ต้องมีสติรู้ว่ารักอยู่กับอะไร จะรักใครอย่างไรโดยไม่ผิดศีล 1. รักโดยความรับผิดชอบ รู้ว่าความรักคือการดูแล ไม่ใช่เอาเปรียบ 2. รักโดยไม่ผิดศีลข้อ 3 ไม่คบคนมีเจ้าของ ไม่แย่ง ไม่แทรก 3. รักโดยไม่เบียดเบียนตนเอง ถ้าเขาทำให้เราทุกข์ซ้ำๆ นั่นไม่ใช่รัก 4. รักด้วยปัญญา รู้ว่ารักก็ถูกได้ และฝึกใจให้วางได้หากถึงเวลา ตัวอย่างจริง หญิงคนหนึ่งที่ออกจากความรักที่ผิด หญิงคนหนึ่งเคยเป็นภรรยาน้อยของชายมีครอบครัว เธอทุกข์แต่ก็เสพติดความรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้น จนวันหนึ่งเธอฟังธรรมของหลวงพ่อชาที่ท่านกล่าวว่า ของไม่ใช่ของเรา ต่อให้ยืมไว้ใช้ก็ต้องคืนเขาวันหนึ่ง ยิ่งใช้ด้วยใจหลง ยิ่งเจ็บตอนต้องคืน วันนั้นเธอนั่งร้องไห้แล้วเริ่มวาง ภายหลังเธอหันมาปฏิบัติธรรมเต็มที่ และได้คู่ชีวิตใหม่ที่เป็นโสด ซื่อสัตย์สงบ เธอบอกว่าฉันได้รู้จักความรักที่ไม่มีทุกข์ ก็หลังจากหยุดหลงเท่านั้น พุทธศาสนาไม่ได้ห้ามรัก แต่สอนให้รักอย่างมีธรรม ความรักถ้ามีแต่ใจจะเอา ก็จะพาเราจมในวัฏฏะอีกนับภพชาติ แต่ความรักถ้าเปลี่ยนเป็นใจจะให้ เราจะรักได้โดยไม่ทุกข์ และเมื่อถึงวันต้องวางก็ไม่ต้องเจ็บเกินไป